ของ เส้นทางของวงการลูกทุ่ง นักร้องลูกทุ่งแต่ละคน ก็คือเด็กท้องไร่ท้องนาเป็นเด็กต่างจังหวัด
อืม
เป็นลูกตาสีตาสากันซะส่วนใหญ่ไม่มีเป็นลูกนายกรัฐมนตรีนายพล
อืมใช่เลย ช่างเลยนะ
นายพันตำรวจใหญ่
ไม่เคย
อ่า
ทำงานแบบนี้
ทหารดับไม่ใช่เลยเพราะแบบเนี้ยเขาจะไม่มองอาชีพ
จริงดิ รอแขนข้างเอามาสอบ
นักร้องลูกทุ่งเลย
อืม
เพราะว่าการเป็นลูกทุ่งนี่ต้องขอบคุณวงการนี้ที่เปิดโอกาสให้กับคนจน
อืม
คนต่างจังหวัดที่อยากมีความฝัน จะเข้ามาอยู่ในกรุงเทพโดยเฉพาะสมัยก่อน ซึ่งเดี๋ยวนี้ใครก็อยากเป็นอ่ะพูดกันง่ายแต่สมัยก่อนอ่ะคือเราทำอย่างอื่นไม่ได
มันไม่ใช่ อื้มอืม
ความรู้ก็ไม่มีไม่มีตังค์เรียนหนังสือถ้ามีพรสวรรค์ในการร้องเพลงก็เข้ามาประกวดมันก็ต้องไต่เต้ามาโดยการประกวดร้องเพลงมาเรื่อยๆจนมีแมวมองมีไก่มองอะไรก็ว่าไปเขาก็เห็นว่าเสียงดีพวกเนี้ยเกิดมาแล้วแบบ พรสวรรค์ล้วนๆถ้าไม่มีวงการลูกทุ่งไทยก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะต้องขอบคุณวงการลูกทุ่ง
แล้วในตอนนั้น
อืม
อาภาพรนครสวรรค์ เรียนไหมกับการเล่นการแสดงการเต้นการร้องเพลงเนี่ยทำไมถึง
อืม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 
อยากเข้ามาตรงนี้
ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าอาชีพอื่นเขาไม่ได้รองรับเราเราไม่มีความรู้ยืนหยัดตรง
อื
แม่ไม่มีปัญญาพ่อไม่มีปัญญาที่จะส่งเรียน
ม ที่จะส่งเรียนอืม
เราก็เลยมองว่าเฮ้ย เราร้องเพลงได้ เราก็ไปประกวดร้องเพลงตามงานวัดงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ร้องไปหมด
ร้องได้หมด
ร้องหมดจนไม่ชีวิตไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยใช่ไหมคุณเจน
ไม่เคยได้
ชีวิตอภาได้ที่สองมาโดยตลอด
ไม่ได้ไม่เคยได้ที่หนึ่ง
ไม่เคยได้ที่หนึ่งสวยไหมก็ไม่ได้สวยสูงไหมขายาวอย่างก็โอ้โห
อืม <laughs> ไม่มี
มันไม่มีเลยตรงนั้นน่ะเสียงก็แค่พอใช้
อืม
อาศัยลูกบ้า
อืม
แล้วก็ลูกความกล้าแล้วก็เราเป็นคนอดทนกับการที่ตั้งใจมุ่งมั่นฉันอยากเป็นนักร้องฉันอยากเป็นนักร้องแบบลูกทุ่ง
อืม
ก็เลยอดทนมาโดยตลอดจน
แสดงว่า คนที่เป็นแรงบันดาลใจก็คือ
พี่พึ่ง
พี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ใช่คือมีความรู้สึกเราฟังเพลงตอนสมัยตอนเป็นเด็กนะฟังเพลงแค่เที่ยวเดียวสองเที่ยวสามารถร้องตามได้เลยเราไม่ได้มามีเทปคาสเซ็ต
ไม่มี YouTube ใดๆอะไรไม่มี
ไม่มีเราต้องฟังทางวิทยุทรานซิสเตอร์
เท่านั้นแล้วจดไหมครับ
คุณเจนค่ะ ไม่จด
ไม่จดด้วย
ตอนนั้นสมองแม่นมากเราฟังเนี่ยก็คือคนต่างจังหวัดอะก็ไม่ใช่ว่าจะมีวิทยุทุกบ้านด้วยนะ
อืม อืม
นานๆจะมีแบบว่าบางทีเดินไปท้องไร่ท้องนาเราจะได้ยินเสียงเพลง
อืม
บ้านนี้ก็เปิดเนี่ยเราก็อาศัยฟังนักร้องบ้านนอกแก้วรอพี่
อืม
อะไรแต่มีอะไรแล้วฟังแล้วก็เราก็จำแล้วก็เอามาร้องแล้วก็ซ้อมร้องแหกปากดึกดื่นหมาหอนก็ร้องแข่งกับหมาเอางี้ดีกว่าคือ3-4
จำ อืมอืม
ทุ่มต่างจังหวัดเนี่ยเขาหลับกันแล้วแต่เรายังหัดร้องเพลง
แต่อาภาพรยัง
ยังซ้อมร้องเพลงมันเงียบมาเสียงมันก้องบางทีก็ลงไปในโอ่งว่าลงไปในโอ่งที่เขาไว้ใส่น้ำลูกใหญ่ๆอ่ะ200-300 ลิตรอ่ะไปนั่งในโอ่งอุ้ยตายแล้วเสียงจะเพราะจังเลยเรา อยู่ในครัวก็ร้องเพลงจนแม่บอกว่ามึงจะร้องเพลงทำไมในครัวเด็กเขาบอกคนร้องเพลงในครัวจะมีผัวแก่
อืม
ฉันไม่สนใจแล้วอยู่ตรงไหน
ไม่สนใจ
เราก็จะร้องจนทุกวันยังหาผัวไม่ได้เลยอารมณ์เสียเออก็เนี่ยก็เป็นอย่างนี้มาตลอดก็เลยจนเข้าวงการ
<laughs> ก็มีมาแล้วจุดของการจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการเป็นนักร้อง
ค่ะ
ได้ยังไง
ก็คือทางบริษัท Boxing Sound อุ้ยชื่อเหมือนนักมวยไหมบริษัท Boxing Sound เนี่ยเป็นบริษัททำเทป
<laughs> ทำเพลง
เขาทำวงพุ่มพวงดวงจันทร์ทำวงเอกชัยศรีวิชัย
อ่า
เขาประกาศรับสมัครหางเครื่องประจำวงพุ่มพวงหูคือไหมคุณขา
โอ้โห ตอนนั้นนี่ยังอยู่นครสวรรค์
อุ้ยอยากมา อยู่นครสวรรค์ก็เกี่ยวข้าวดำนาขุดมันทุกสิ่งทุกอย่าง
สวรรค์ ทุกอย่างหมดเลย
ก็ขอพ่อไม่ให้มาพ่อแบบอุ้ยห่วงลูกสาวลูกสาวสวยมากอะเนาะแล้วเผอิญหลานสาวของพ่อมีปัญหากับครอบครัวของเขา
อืม
ก็เลยบอกว่าพ่อหนูต้องไปเป็นเพื่อนเขานะอุ้ยกล่อมพ่อประมาณเดือนหนึ่งกว่าพ่อจะตัดสินใจให้มา
พ่อดุไหม
จน ดุมาก
ดุมาก
พ่อห่วงลูกสาวมาก ก็จนพ่อตัดสินใจให้มาแล้วก็ ไม่กลับเลย
ไม่กลับ
ไม่กลับก็หาเงินส่งให้ทั้งบ้าน
ก็คือหักดิบเลยก็คือ
ไม่กลับยังไงฉันก็ไม่กลับ
มาไม่กลับคือ ณตอนนั้นนะคิดอะไรอยู่
ฉันอยากเป็นนักร้อง ความอดทนอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆ
อืม
ที่เขาบอกว่าเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างคนไปเถอะ9 ปีนะคุณเจนรู้ไหมอยู่ตรงนี้มาเป็นทั้งหางเครื่องเป็นทั้งนักร้องคั่นเวลา เขาบอกว่าคนไหนอยากร้องเพลง คั่นเวลาบ้างทุกคนร้องเพลงไม่เป็นเลย 12 คนที่มาด้วยกันมีเราประกวดร้องเพลงอยู่
ไม่เลย
ทุกคนเขาได้ยินประกวดร้องเพลงตอนนั้นเป็นของไอแอดเทวดาคุณเจนเกิดทันเปล่าไม่รู้ น่าจะไม่ทัน
ขับถ่ายขับถ่ายอยู่ค่ะเคยได้ยิน
ใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหม นั่นน่ะก็ไปประกวดแล้วได้ที่สองแล้วก็ไม่รอรางวัลที่เขาจะเรียกแล้วอีฉันมาเลยค่ะเพราะว่าพ่อ
ไม่รอ เพราะเพื่อจะอยากขึ้น
อยากมาอยู่วงพุ่มพวงแต่ผลปรากฏว่ามาไม่ได้อยู่วงพุ่มพวงอยู่วงเอกชัย
อืม ทำไมล่ะครับวันนั้น
อยู่วงพี่เอกเพราะว่าวงพุ่มพวงหางเครื่องเต็ม
อ๋อ
สมัยนั้นเขาเรียกหางเครื่องเราก็เลยต้องเป็นนักร้องคั่นเวลาวงพี่เอกชัยแล้วก็เป็นหางเครื่องไปด้วย
อืม
เต้นด้วย
เสียใจไหมวันนั้นเสียใจไหมกับการที่ มีเรามีไอดอลที่ก็คือพุ่มพวงดวงจันทร์แต่เราตั้งใจจะไปเป็นหางเครื่องพุ่มพวงดวงจันทร์
ณเวลานั้นไม่ก็นิดหน่อยผิดหวังผิดหวังผิดหวังนิดหน่อยแต่ว่าก็รู้สึกว่าเอ้ยเราได้อยู่วงแล้วเราได้ร้องเพลงอย่างที่เราคิด
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย อ่า ในฐานะคิดและฝัน
เรามีความสุขและกับการทำงานอุ้ยทำทุกอย่างเลยนะขายของหลังเวทีเป็นแม่ค้าตั้งแต่เด็กแล้ว
อืมครับ ใช่ไหมครับ
เออพวกเครื่องบินพวก บะหมี่กึ่ง
มีสำเร็จรูป
กึ่งสำเร็จรูป เขาก็วิ่งขึ้นเต้นกันอีฉันก็
เราก็หาของมาขาย
วิ่งหลังเวทีเก็บเอามาใส่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเออต้มแล้วก็ขายเอาใส่ไข่ด้วย
มีสำเร็จรูป ก็ขายลูกวงนี่แหละ
ขายทุกวงคุณตอนนั้นมันไม่มีแบบร้านสะดวกซื้อ
ไม่มี
มันมีแต่ร้านแบบว่า พวกขายของชำอ่ะแวะตามปั๊มมันก็ไม่มีอ่ะไม่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆไม่มีมันมีแต่ร้านแบบ
มองทุกอย่างเป็นโอกาส
เป็นโอกาสหมดเลยคุณจะได้วันละ100 บาท ร้องเพลงด้วยเต้นด้วยแต่ดิฉันขายของได้วัน300-400
ด้วย
บาท
ได้เยอะกว่า
ได้เยอะ
การเป็นนักร้อง
ถูกต้องแต่
แต่จริงๆแล้วหัวใจ
มันรักอาชีพนั้น
ทุกอย่าง นักร้อง
แล้วยังไงรู้ป่ะพออยู่ตรงนั้นมาพอถึงกำหนด3 เดือน เข้าหน้าฝนวงปิด
อืม
เราก็เอาเงินไปให้แม่30,000 กว่าบาท
30,000 กว่าบาทตอนนั้นนะทองบาทเท่าไหร่อ่ะ 500
โอ้ยบาทละ 400-500คุณขา
30,000นี่ปัจจุบันน่าจะ300,000
ประมาณนั้นเอาเงินไปให้ปั๊บชาวบ้านก็บอกว่าอุ้ย มันต้องไปเป็นกะหรี่แน่ๆแน่ๆไม่ได้ดูเบ้าหน้ากูเลยกูจะขายได้ไหม
แน่นอน
ก็แบบ พ่อเสียใจ พ่อก็ไม่อยากให้ลูกมาเพราะว่าลูกมาเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอุ้ยพ่ออย่าได้แคร์พ่อก็เลยต้องลงมาดูขึ้นมาดู
อืม อ๋อ คือมาดูว่าทำ
ลงมาดู ว่าเรากินอยู่ยังไง
ยังไงอืมอืม
จนเจ้าของวงอ่ะเห็นเราเป็นคนกล้าเวลาเต้นโอ้โหเต้นแบบ
เออ อู้ตาย
สนุกลูกบ้าเยอะ
อาภาพรนี่คืออยู่ในวงก็ถือว่าโดดเด่น
เป็นตัวเด่นเลยเป็นตัวเด่นเขาก็เลยมีโอกาสให้ทำเพลงขึ้นมา
อืม
ชื่อครั้งแรกคือชื่อน้องมิตรศรีบุญโท
อ๋อ
ร้องเพลงมิดเลยมิดเลยมิดเลยนะพี่ชาย
เลย เป็นร้องแก้อาบุญโทน
ใช่
แสดงว่าก่อนจะเป็นอาภาพรมีชื่ออื่นมาก่อน
น้องนิดสิทธิ์บุญโทเป็นไงล่ะเหมือนเป็นนักมวยเลย
โถ <laughs> นั่นคือเริ่มต้นกันเป็นนักร้องคือด้วยชื่อน้องมิกสิทธิ์บุญโท
ใช่ ก็เลยแบบว่าอ่ะก็ร้องเพลง เป็นเพลงแพลงอ่ะ
อือหือ
ไปเอายกทรงฉันคืนกลับมา
อื
อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบตัดยกทรงแล้วไม่รู้ใครมาสอยอะยกทรงเราไปพวกโรคจิตอะไรเงี้ยแล้วก็
ม
มิดเลยมิดเลยมิดเลยนะพี่ชายนั่นก็คือมีแฟนตัวใหญ่เดินไปไหนพวงเราในบังเรามิดเลยเพลงคือฟังมันเป็นสองแง่สองง่ามแต่ไม่ได้หยาบอะไรเลยแต่พอมันขึ้นมาแล้วมันสะดุดไง
นั่นเลย อืม อืมอืม อืม
คุณขาตอนนั้นไม่มีเทปผีซีดีเถื่อนที่ฉันขายได้เป็นแสนม้วนอะ
แสนม้วน
ตอนนั้นยังเป็น
ตอนที่เป็นนกนิดเนี่ยนะ
เทป ใช่กรอนะกรอนะเวลาเทปแบบไอ้นี่เอาแล้วไปแช่ตู้เย็นนะแล้วมาเปิดใหม่
โอ้แสดงว่า โปรดิวเซอร์เขามองเห็น
ความกล้า
ความกล้าก็เอา character อาภาพรนี่แหละ
อืม
ไปใส่ในเพลงด้วย
ใช่
มีส่วนตรงนี้ด้วย
มีมากๆเพราะจนพี่พึ่งเสียปี33ป่ะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมพวกเรา
อืม พี่พึ่งนะ
ปี 33
สาม สามห้า
35 จ้ะ
อ่ะ 35
สามห้านี่28 ปีพอดี
ปี
แล้วถามนิดนึง
ปี ฮะ
ตอนนั้นได้มีโอกาสร่วมงานกับพุ่มพวงดวงจันทร์ไหม
ไม่ได้ร่วมงานเป็นหางเครื่อง นั่งมองพี่พึ่งมาแล้วเพลงของพี่เอกชัย
อ๋อ
เราก็นั่งมองพี่พึ่งนกโลโกโกโกนางฟ้ อีฉันขึ้นเวทีนั่งมองเหมือนหมามองผู้หญิงอะมองมองจนเขาหันมองไอ้เด็กนี้ทำไมมองฉันจังเลย
มองจังเลย
มันจะปล้นฉันบอกว่าอะไรเงี้ยใส่ชุดหางเครื่องรีบแต่งให้เสร็จแล้วไปดูหน้าเวทีว่าเขาเล่นยังไงอะไรยังไง ก็เฝ้าดูเขาจนพี่เสียปี35อีฉันก็เลยได้เปลี่ยนจากน้องนทีชุมพลมาเป็น อาภาพรนครสวรรค์เริ่มร้องเพลงเป็นขึ้นเริ่มร้องเพลงเก่งขึ้นตอนนั้นก็คืองูงูปลาปลา
นครนครสวรรค์ อืม บัวบา
ก็จนพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม
อืม
ได้มีโอกาสมาให้ทางบริษัทบ็อกซิ่งซาวจัดจำหน่าย
อืม
อีฉันก็เลยได้มีโอกาสได้ร้องเพลงแก้กับพี่ยงสมศรี 1992
92 โอ้โหตอนนั้นสมศรี1992ดังมาก
ดังมากคุณขาแล้วดังฉันก็ได้เกาะเขาดัง
ข่าวข่าวเงียบหายไป2-3
ได้เกาะ
ป
จากหีน้าตอนสาวใช้กาวโลกีเห็นไหมมันร้องเพลงแก้
เออ แก้
ได้เกือบ500,000ตลับ
ตอนนั้นถือว่าดังจริงๆดังจริงๆที่ก่อนเข้าด้วย
พี่ยงดังแต่เรามีโอกาสได้เกาะเขาดัง ก็ได้วันหนึ่ง3,000 1,500 บาท
อืม
แล้วเสอะนั้นมีเงินอยู่ประมาณ 3-4 แสนเขาเป็นคนเก็บเงินเก่ง
อืม อืม
ออกบีเอ็มคันแรก
ออกบีเอ็มตอนนั้นอาภาพรนครสวรรค์ออกบีเอ็มคันแรกด้วยสมศรี1992
รถคันแรก รถคันแรกดิฉันบีเอ็ม เกือบ